สวัสดีครับวันนี้ครับเราก็จะมาสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่าดาราจักรรักลำนำใจเรื่องเริ่มมาที่หลิงปูอีและเราก็จะขอเรียกเขาว่าพระเอกหลังจากที่นำทัพออกไปทำศึกจะได้ชัยชนะแล้วขันทีเฉาก็ได้ออกมาต้อนรับอยู่ที่หน้าประตูเมืองและงานนี้พระเอกก็ได้รับการปูนบำเหน็จชุดใหญ่จากฮ่องเต้แล้วนอกจากนี้ฝ่าบาทก็ยังมอบรถม้าคันใหม่และผ้าคลุมตัวใหม่ให้กับพระเอกแล้วนอกจากนี้ก็ยังจัดเตรียมงานเลี้ยงเพื่อรอต้อนรับอีกด้วยแต่เมื่อรับผ้าคลุมมาแล้วพระเอกก็กลับปฏิเสธที่จะเข้าวังหลวงเพราะว่าเขานั้นยังมีภารกิจที่ต้องไปทำแล้วฉากก็ตัดมาที่หมู่บ้านในชนบทและที่นี่ก็คือที่อยู่ของเฉิงเซ่าซางและเราก็จะขอเรียกนางว่านางเอกหลังจากที่อยู่ชนบทมาหลายปีในวันนี้แม่บ้านลีก็ได้มารับตัวนางเอกเพื่อกลับจวนสกุลเฉิงเพราะว่าพ่อและแม่ของนางใกล้จะกลับมาที่จวนสกุลเฉิงแล้วและที่หมู่บ้านนี้เองก็คือหมู่บ้านที่พระเอกได้มาตามสืบคดีและในระหว่างที่แม่บ้านลีจะพังประตูเข้าไปในที่สุดประตูก็ได้ถูกเปิดออกส่วนแม่บ้านลีก็พุ่งชนกระจาดฐานเต็มๆและนี่ก็คือแผนการของนางเอกที่ต้องการสั่งสอนแม่บ้านลีนั่นเองเมื่อได้พบแม่บ้านลีแล้วนางก็จัดการตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จแล้วก็ตีป่วยทันทีส่วนแม่บ้านลีก็วางอำนาจแล้วก็ต่อว่าชุดใหญ่แต่นางเอกก็ทำเป็นหูทวนลมแล้วก็ไม่สนใจแต่แล้วก่อนที่จะขึ้นรถม้านางก็สังเกตเห็นว่าที่กองฟางและรถม้านั้นมีรอยเท้าคนและในระหว่างที่กำลังสงสัยอยู่นั้นแม่บาลีก็รีบผลักนางเอกไปขึ้นรถม้าทันทีส่วนเหลียงฝางที่เป็นสาวใช้ก็สงสัยว่าเพราะอะไรรถม้าคันนี้ถึงได้เหม็นเหงื่อจังนางเอกก็เลยบอกไปว่ากลิ่นเหงื่อนี้ก็คือกลิ่นเหงื่อของผู้ชายที่ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันและในระหว่างที่กำลังสงสัยอยู่นั้นแม่บาลีก็สั่งให้รีบออกเดินทางทันทีแล้วฉากก็ตัดไปที่จวนสกุลเฉิงที่ในวันนี้เซียวเหยียนอีที่เป็นท่านแม่ของนางเอกและเฉิงสื่อที่เป็นท่านพ่อได้กลับมาแล้วหลังจากที่ออกจากบ้านแล้วก็ไปทำศึกเป็นเวลา15 ปีแล้วก็ดูเหมือนว่าท่านย่านั้นจะดีใจมากที่ท่านพ่อนั้นได้กลับมาบ้านแล้วส่วนนางเอกในระหว่างที่กำลังออกเดินทางอยู่นั้นก็ได้พบกับทหารม้าของพระเอกที่ได้มาขวางทางเอาไว้แล้วก็ต้องการตรวจค้นรถม้าแต่แม่บ้านลีก็ได้มาขวางเอาไว้เพราะไม่ต้องการให้ทหารนั้นตรวจค้นแต่แล้วนางเอกก็ได้ด่าแม่บ้านลีที่ไม่รู้จักกาลเทศะแล้วก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือกับทางการแล้วพระเอกก็ได้ถามไปว่าจริงเหรอที่จะให้ความร่วมมือนางเอกก็เลยเรียกให้พระเอกเข้ามาพร้อมทั้งบอกไปว่าถ้าคนรถม้ามันจะไปสนุกอะไรถ้าอยากสนุกก็ให้ไปเผากองฟางดีกว่าดูแล้วน่าสนุกกว่าเยอะพอพูดจบก็ชี้นิ้วไปที่กองฟางที่อยู่ในหมู่บ้านทันทีโดยแม่บ้านลีได้พยายามขัดขวางเอาไว้นางเอกก็เลยบอกไปว่าถ้าอยากรู้ก็ลองเผากองฟางดูพอได้ยินแบบนี้พระเอกก็เลยสั่งเผากองฟางทันทีแล้วก็พบว่าในกองฟางนั้นมีคนอยู่แล้วชายคนนี้ก็คือท่านปู่ตงที่เป็นน้องชายของท่านย่าแล้วก็มีศักดิ์เป็นอาของท่านพ่อแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีตำแหน่งเป็นถึงหัวหน้าโกดังสินค้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการทุจริตแล้วก็ซื้อขายอาวุธในกองทัพเมื่อนางเอกได้กลับมาที่จวนสกุลเฉิงแล้วก็ส่งบ่าวรับใช้ทั้งสองเพื่อมาฟ้องท่านพ่อแล้วก็ท่านแม่ทันทีพร้อมทั้งบอกให้รู้ว่านางเอกนั้นกำลังป่วยอยู่เพราะว่าถูกส่งตัวไปอยู่ชนบทนานหลายปี เมื่อท่านพ่อกับท่านแม่ได้เห็นสภาพของนางเอกก็ตกใจมาก เพราะตอนนี้นางนั้นโทรมมากแล้วก็ยังป่วยอีก ท่านพ่อที่เห็นแบบนี้ก็รู้สึกผิดที่ตลอดหลายปีมานี้ไม่ได้อยู่ดูแลนาง ส่วนธัญญาที่เห็นแบบนั้นก็เลยพูดจาตัดพ้อแล้วก็แกล้งไอทันทีเพื่อตีป่วย แล้วก็เรียกร้องความสนใจจากท่านพ่อนางเอกที่รู้ทันก็เลยแกล้งไอให้ดังกว่าจนท่านพ่อนั้นต้องหันหน้ากลับมาน้าสะใภ้รองที่เห็นแบบนั้นก็เลยบอกไปว่าที่ส่งนางเอกไปอยู่ชนบทก็แค่ต้องการดัดนิสัยเท่านั้น แล้วที่ทำไปก็เพราะหวังดี เพราะว่าก่อนหน้านี้นางนั้นเป็นเด็กก้าวร้าวท่านพ่อที่เห็นว่านางเอกนั้นสภาพไม่ดี แล้วเสื้อผ้าที่สวมใส่ก็ดูไม่ดี ท่านพ่อก็เลยสั่งขังแม่บ้านหลีเพื่อเป็นการลงโทษ เพราะเข้าใจว่าแม่บ้านหลีนั้นดูแลนางเอกไม่ดีธัญญาที่เห็นแบบนั้นก็เลยตีโพยตีพาย แล้วก็แกล้งเป็นลมทันทีเพื่อเรียกร้องความสนใจ นางเอกที่เห็นแบบนั้นก็เลยแกล้งเป็นลมทันที ท่านพ่อที่เห็นแบบนั้นก็เลยรีบมาอุ้มนางเอกเพื่อพาไปพักฟื้น ส่วนท่านแม่ก็รู้ทันว่านี่ต้องเป็นแผนการของนางเอก เมื่อเข้ามาในห้องแล้วธัญญาก็ได้พูดจาประทบุญคุณ เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาเป็นคนที่เลี้ยงดูนางเอก แล้วก็ยังโบยความผิดไปให้ท่านแม่ เพราะได้ทิ้งลูกเอาไว้ที่จวนสกุลเฉิง แต่ชิงชงก็ได้แก้ต่างให้เพราะได้บอกไปว่าที่ท่านแม่ต้องทิ้งลูกเอาไว้ก็เพราะถูกบังคับธัญญาพอได้ยินแบบนี้ก็ได้สั่งลงโทษชิงชง แต่ว่าท่านพ่อก็ได้ห้ามเอาไว้ เพราะว่าชิงชงนั้นพูดถูก และที่สำคัญที่ท่านพ่อต้องทิ้งลูกเอาไว้ เพราะต้องการแสดงความกตัญญูต่อท่านย่าท่านพ่อที่เห็นว่านางเอกยังป่วยอยู่ ก็เลยให้ท่านย่ากับอาสะใภ้รองนั้นออกไปก่อน แล้วท่านแม่ก็ได้บอกไปว่าจะให้พ่อครัวทำของชอบมาให้กับนางเอก ส่วนนางเอกก็บอกไปว่าท่านแม่รู้หรือว่านางนั้นชอบอะไร พอได้ยินแบบนี้ท่านพ่อกับท่านแม่ก็ถึงกับมองหน้ากัน แล้วจากนั้นบ่าวรับใช้ก็ได้มาแจ้งว่าตอนนี้พระเอกได้มาที่บ้านแล้ว เมื่อรู้แบบนี้แล้วท่านพ่อกับท่านแม่ก็เลยต้องไปต้อนรับพระเอกที่มีตำแหน่งไปถึงแม่ทัพใหญ่ แล้วที่พระเอกมาในวันนี้ก็เป็นเพราะว่าต้องการขอบคุณนางเอกที่ให้ความช่วยเหลือแล้วก็จับตัวคนร้าย แล้วคนร้ายที่ว่าก็คือท่านปู่ตงน้องชายของท่านย่าแล้วก็อาของท่านพ่อ แล้วพระเอกก็ได้เตือนไปว่าต่อให้เป็นทหารที่มีผลงานดีแค่ไหน แต่ถ้าทำผิดตัวเขาเองก็จะไม่เอาไว้เด็ดขาด และก่อนกลับพระเอกที่รู้ว่านางเอกนั้นแอบดูอยู่ ก็เลยจงใจพูดเรื่องคุณธรรมแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ แล้วก็ยังบอกอีกว่าในอนาคตนางเอกจะต้องเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอน แต่นางเอกที่แอบฟังอยู่นั้นก็เข้าใจว่าคำพูดเหล่านั้นก็คือคำพูดที่จงใจด่าทางอ้อมมากกว่า ตกเย็นท่านย่าก็เรียกตัวท่านพ่อมาพบเพื่อหารือ แล้วก็ต้องการให้ท่านพ่อช่วยเหลือท่านปู่ตง แต่ท่านพ่อก็ได้ปฏิเสธไป เพราะไม่รู้จะช่วยยังไง ส่วนนางเอกในตอนนี้ก็ยังตีป่วยเหมือนเดิม ด้วยการนำผงขาวมาแปะไว้ที่ริมฝีปาก พอท่านพ่อกับท่านแม่ได้เข้ามาเยี่ยม นางก็แกล้งหลับทันที แล้วท่านแม่ก็สังเกตเห็นว่าที่ริมฝีปากนั้นมีผงขาวแปะอยู่ จากนั้นชิงชงก็ได้มาบอกว่าเหลียงฝางได้มาแล้ว เมื่อท่านพ่อกับท่านแม่ได้ออกมาแล้ว เหลียงฝางก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้กับทั้งคู่ฟัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ถูกส่งไปอยู่ชนบท ต้องอดมื้อกินมื้อ แล้วก็ไม่มีเงินใช้ ด้วยความสงสัยท่านแม่ก็เลยถามไปว่า เพราะอะไรนางเอกถึงได้ถูกส่งตัวไปอยู่ที่ชนบท เหลียงฝางก็เลยบอกไปว่า ในตอนนั้นท่านย่าอยากเลี้ยงหลานชาย ก็เลยรับหลานชายมาอยู่ด้วย แต่แล้วเมื่อหลานชายถูกผึ้งต่อยเพราะว่านางเอกได้นำน้ำผึ้งป่าไปให้ท่านพ่อที่รู้แบบนี้ก็ถึงกับหัวร้อนแต่ว่าท่านแม่ก็ไม่ปักใจเชื่อเพราะคนที่เปิดจุกน้ำผึ้งก็คือนางเอกส่วนสถานที่ก็ยังเป็นสวนดอกไม้อีกแล้วเรื่องที่นางเอกเป็นลมก็เป็นเพราะว่านางได้กินอิ่มเกินไปแล้วก็ไม่ได้เป็นไข้หวัดเหลียนฝางก็เลยแก้ต่างให้พร้อมกับบอกไปว่าที่นางเอกกินเยอะก็เป็นเพราะว่าอดมื้อกินมื้อแล้วก็กลัวว่าอาหารมื้อนั้นจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายท่านพ่อพอได้ยินแบบนี้ก็ยิ่งรู้สึกผิดเมื่อท่านพ่อได้ออกไปแล้วท่านแม่ก็ได้พูดคุยกับชิงชงจนนางเอกเข้าใจว่าท่านแม่ต้องการอาศัยคนอื่นเพื่อเป็นการสั่งสอนนางแล้วนางก็ตัดสินใจแล้วว่าต่อไปนี้จะต้องพึ่งพาตัวเองเท่านั้นวันรุ่งขึ้นนางเอกก็ได้ส่งห่อผ้าที่มีฟางและเศษผ้ามาให้กับพระเอกแล้วมันก็ตีความหมายได้ว่าฟางก็คือกองฟางที่พระเอกได้เผาก่อนหน้านี้ส่วนเศษผ้าก็คือลานผ้าที่มีสมุดบัญชีเพื่อใช้ในการฟอกเงินและการค้าอาวุธส่วนนางเอกในระหว่างที่เหลียงฝางได้นำยามาให้นางก็รู้สึกเหม็นมากจนไม่กล้าดื่มแต่แล้วเมื่อท่านพ่อกับท่านแม่ได้เข้ามาในห้องนางเอกก็เลยจำใจต้องดื่มยาทั้งน้ำตาแต่แล้วก็เหมือนฟ้ามาโปรดเพราะท่านย่าก็เอาแต่คำควรถึงท่านปู่ตงที่เป็นน้องชายของนางจนท่านพ่อและท่านแม่ต้องออกไปดูแล้วก็พบว่าท่านย่าจะโดดบ่อน้ำเพื่อฆ่าตัวตายเพื่อเป็นการบีบให้ท่านพ่อนั้นช่วยเหลือท่านปู่ตงแต่ท่านพ่อก็รู้ทันแล้วก็ไม่ยอมช่วยอยู่ดีท่านย่าก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่นั่นคือการพุ่งชนกำแพงแล้วในที่สุดท่านย่าก็ได้พุ่งชนกำแพงสมใจเพราะในระหว่างที่อาสะใภ้รองได้ดึงชายเสื้อท่านย่าอยู่นั้นชายเสื้อก็ดันขาดพอดีท่านย่าก็เลยต้องพุ่งชนกำแพงไปตามระเบียบแล้วก็ร้องไห้คร่ำครวญเพื่อกดดันท่านพ่อให้ไปช่วยเหลือท่านปู่ตงพอเห็นแบบนี้ท่านพ่อก็เลยคุกเข่าแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ที่ตัวเองนั้นไม่สามารถช่วยเหลือท่านปู่ตงได้ท่านย่าก็เลยเปลี่ยนมุกใหม่แล้วก็บอกไปว่าจะไปหาฟาบาทเพื่อฟ้องร้องท่านพ่อในข้อหาอกตัญญูโดยโทษเบาคือการปรับเงินส่วนโทษหนักก็คือการถูกปลดท่านแม่ก็เลยบอกไปว่าถูกปรับเงินและถูกปลดนั่นคือเรื่องเล็กและถ้าถูกตัดหัวล่ะจะทำยังไงท่านย่าพอได้ยินแบบนี้ก็ถึงกับอ้าปากค้างไปเลยท่านแม่ที่เห็นว่านางเอกนั้นแอบดูอยู่ก็เลยเดินขึ้นไปด้านบนแล้วก็บอกไปว่าดูพอแล้วถ้ายังไงก็ควรเข้าห้องได้แล้วเมื่อนางเอกได้เห็นท่านแม่นางก็ตีป่วยทันทีแล้วท่านแม่ก็ได้ไล่ให้นางเอกกลับไปพักเพราะว่าตอนนี้นางนั้นยังป่วยอยู่ส่วนท่านปู่ตงในตอนนี้ก็ยอมรับสารภาพแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ได้ถูกข่มขู่อย่างหนักส่วนพระเอกก็ได้รู้แล้วว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็คือสีจินจงแล้วฉากก็ตัดมาที่บ้านสกุลเฉิงหลังจากท่านย่าได้กดดันท่านพ่ออย่างหนักท่านพ่อก็เลยบอกไปว่าจะไปรับผิดแทนท่านปู่ตงพอถูกตัดหัวแล้วทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลเฉิงก็จะถูกยึดส่วนตระกูลตงก็จะได้ทรัพย์สินกลับคืนมาท่านย่าตงที่เข้ามาพอดีก็เห็นดีเห็นงามด้วยที่ใจท่านพ่อนั้นไปรับโทษแทนท่านปู่ตงท่านย่าพอได้ยินแบบนี้ก็เลยตบไปหนึ่งทีเพื่อเป็นการสั่งสอนพร้อมทั้งพูดถึงปล่องควันที่อยู่ผิดทิศผิดทางแล้วท่านย่าก็เชื่อว่าปล่องควันไม่มีควันก็คือคำชี้แนะจากเทพยดาแล้วท่านย่าก็ยังโทษอีกว่าท่านย่าตงจะต้องเป็นคนที่ทำลายตระกูลเฉิงแน่พอพูดจบท่านย่าก็สั่งให้คนลากตัวท่านย่าตงไปทันที และเมื่อถึงเวลากินข้าวธัญญาก็ไม่ยอมมาสักทีนางเอกที่หิวมาก็เลยจะกินก่อนท่านแม่ก็เลยห้ามเอาไว้เพราะท่านสั่งสอนไปด้วยและเมื่อธัญญาไม่มาแล้วท่านแม่ก็เลยบอกให้ทุกคนกินข้าวได้แต่นางเอกก็บอกไปว่าในระหว่างกินข้าวถ้ามีคนสั่งสอนนางก็มักจะกินข้าวไม่ลงท่านพ่อที่ได้ยินแบบนั้นก็ให้ท้ายแล้วก็เห็นดีเห็นงามด้วยตกดึกท่านพ่อก็ได้มาหาธัญญาเพื่อปรับความเข้าใจเพราะต้องแซวไปว่าถ้าธัญญาอยู่คนเดียวแล้วเหงาท่านพ่อก็จะอนุญาตให้แต่งงานใหม่ได้และถ้ามีลูกสาวและลูกชายเพิ่มขึ้นท่านพ่อก็จะคอยดูแลอย่างดีธัญญาพอได้ยินแบบนี้ก็หายเศร้าแล้วก็ไล่ตีท่านพ่อทันทีโดยที่มีนางเอกนั่นแอบดูอยู่แล้วนางก็ได้บอกไปว่าสุดท้ายแล้วคนที่มีฝีมือเหนือชั้นก็คือท่านแม่ที่ผลักให้ท่านพ่อนั้นไปสู้แทนตัวเองแต่แล้วในระหว่างนั้นเองท่านแม่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมด้วยไม้บรรทัดหนึ่งอันแล้วก็ตีนางเอกไปหนึ่งทีในข้อหาที่นางนั้นแอบฟังผู้ใหญ่แล้วก็ยังประเมินในแง่ร้ายหลังจากที่ถูกตีแล้วท่านแม่ก็ยังสั่งลงโทษให้คัดคัมภีร์อีกหนึ่งจบแล้วถ้าคัดไม่จบก็ห้ามออกจากบ้านเด็ดขาดและแท้จริงแล้วสาเหตุที่ท่านแม่ได้ถือไม้บรรทัดมานั่นก็เป็นเพราะว่าต้องการวัดตัวแล้วก็ตัดชุดให้กับนางเอกเท่านั้นวันรุ่งขึ้นท่านพ่อกับท่านแม่ก็ได้ส่งของล้ำค่ามากมายมาให้กับนางเอกแล้วในระหว่างที่กำลังเลือกของอยู่นั้นท่านแม่ก็มีเซอร์ไพรส์นั่นคือการมอบม้วนตำรา3เล่มให้กับนางเอกแล้วท่านแม่ก็ต้องการให้นางนั้นอ่านตำราให้ฟังแล้วท่านพ่อกับท่านแม่ก็ถึงกับช็อกพอนางเอกนั้นอ่านหนังสือไม่ออกแต่ท่านพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะเข้าใจว่าคนที่ผิดก็คืออาสะใภ้รองที่ไม่ยอมสอนหนังสือให้กับนางเอกท่านแม่ก็เลยบอกไปว่าถ้าอย่างนั้นก็ค่อยๆเรียนรู้ไปทีละนิดเพราะในอดีตท่านพ่อกว่าจะอ่านหนังสือได้ก็อายุ30แล้วและปัจจุบันในตอนนี้ก็อ่านหนังสือได้คล่องแคล่วจากนั้นนางเอกก็ได้ไปร่วมประชุมกับญาติพี่น้องอาสะใภ้รองที่เห็นว่านางเอกมาช้าก็เลยต่อว่าไปชุดใหญ่นางเอกก็เลยสวนกลับไปว่านางไม่รู้ว่าตัวเองควรมาดีหรือเปล่าเพราะอาสะใภ้รองเคยบอกว่าตระกูลตงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวนางอาสะใภ้รองพอได้ยินแบบนี้ก็ถึงกับหน้าถอดสีส่วนธัญญาก็สั่งให้อาสะใภ้รองนั้นเงียบปากไปจากนั้นเฉินยางที่เป็นลูกสาวของอาสะใภ้รองก็เดินเข้ามาแล้วเราก็จะขอเรียกเธอว่าคุณหนูสามแล้วอาสะใภ้รองก็ได้ถามไปว่าเพราะอะไรนางถึงได้มาช้าคุณหนูสามก็เลยบอกไปว่าที่นางมาช้าก็เป็นเพราะว่าอาจารย์นั้นให้การบ้านไว้เยอะตัวนางเองก็เลยมาช้าอาสะใภ้รองพอได้ยินแบบนี้ก็ชื่นชมคุณหนูสามยกใหญ่เพราะคุณหนูสามแม้อยู่ต่างบ้านแต่ว่านางก็กลับเขียนอ่านได้อย่างคล่องแคล่วผิดกับนางเอกที่การเรียนไม่เอาไหนแล้วก็แต่ไร้สาระไปวันๆนางเอกก็เลยสวนกลับไปว่าตัวนางเองนั้นไม่ชอบเล่าเรียนแต่ก็โชคดีที่อาสะใภ้รองก็ไม่เคยบังคับแล้วก็ยังบอกอีกว่าเด็กผู้หญิงวันหน้าแค่จำชื่อสามีได้ก็พอแล้วเพราะว่าเรียนมากไปมันก็ไร้ประโยชน์ธัญญาพอได้ยินแบบนี้ก็เลยด่าอาสะใภ้รองไปชุดใหญ่แล้วในระหว่างที่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้นท่านปู่ตงก็ได้มาที่บ้านเพื่อล่ำลาทุกคน เพราะตอนนี้ต้องถูกเนรเทศไปอยู่ที่ชายแดน และเมื่อได้พบกับธัญญาแล้วท่านปู่ตงก็ลงไปดิ้นอ้อนวอนบนพื้นเพราะไม่อยากถูกเนรเทศไปอยู่ที่ชายแดนธัญญาที่เห็นแบบนั้นก็ร้องไห้คร่ำครวญแล้วก็ลงไปดิ้นบนพื้นพบกับท่านปู่ตงท่านปู่ตงก็ได้ต่อว่าธัญญาเพราะว่าตอนนี้นั้นใช้ชีวิตอย่างสุขสบายส่วนธัญญาพอได้ยินแบบนี้ก็ลุกพรวดทันทีพร้อมทั้งบอกไปว่าตัวนางเองก็ควรใช้ชีวิตอย่างสุขสบายและเรื่องนี้มันก็ถูกต้องแล้วท่านปู่ตงก็ได้ต่อว่านางเอกที่หักหลังญาติพี่น้องแล้วก็ทำตัวไร้คุณธรรมและด้วยความแค้นท่านปู่ตงก็ได้เล่าอย่างหมดเปลือกว่าที่ต้องไล่นางเอกไปก็เป็นเพราะว่าท่านแม่นั้นเป็นที่รังเกียจธัญญาก็เลยอยากไล่นางเอกไปเพราะต้องการประหยัดเสบียงอาสะใภ้รองที่เห็นแบบนั้นก็เลยอยากให้ท่านปู่ตงนั้นรีบไปสักทีส่วนท่านปู่ตงก็ได้บอกไปว่าอาสะใภ้รองคือคนที่ต้องการให้นางเอกนั้นเป็นเด็กที่เสียคนแล้วก็อ่านหนังสือไม่ออกและตลอดหลายปีที่ผ่านมาเงินที่ท่านพ่อได้ส่งมาให้ก็อยู่ที่อาสะใภ้รองทั้งหมดพอท่านปู่ตงพูดจบเจ้าหน้าที่ก็ได้ลากตัวไปทันทีหลังจากนั้นท่านพ่อก็ได้บอกธัญญาไปว่าท่านอาสามและลูกชายทั้งสองของท่านพ่อกำลังกลับบ้านเพื่อมาร่วมฉลองปีใหม่ในครั้งนี้ธัญญาที่รู้เรื่องนี้เข้าก็ดีใจมากก็เลยอยากให้ท่านพ่อกับท่านแม่ย้ายมาอยู่ที่เรือนหลักส่วนอาสะใภ้รองก็ย้ายไปอยู่เรือนหลังรองเมื่อกลับมาที่เรือนหลักแล้วอาสะใภ้รองก็อาละวาดแล้วก็โวยวายกับเฉิงเฉิงหรือว่าอาลองเพื่อเป็นการระบายอารมณ์โดยที่มีคุณหนูสามนั้นคอยห้ามเอาไว้ส่วนนางเอกก็ได้ถูกท่านแม่นั้นเคี่ยวเข็ญอย่างหนักจนตอนนี้นางนั้นเรียนไม่รู้เรื่องเพราะว่าหิวมากแต่แล้วเมื่อท่านพ่อได้ถือของกินเข้ามานางเอกก็ดีใจมากแล้วก็ยื่นมือไปหยิบทันทีท่านแม่ก็เลยบอกไปว่าถ้าหยิบกินหนึ่งชิ้นก็ต้องท่องหนังสือเพิ่มอีก5 วรรคเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนนางเอกพอได้ยินแบบนี้ก็รีบวางทันทีท่านพ่อก็เลยต้องรีบยกขนมกลับไปนางเอกก็เลยบอกไปว่านางไม่เคยคิดเลยว่าพอมาอยู่กับท่านแม่แล้วตัวนางเองก็ยังหิวเหมือนเดิมท่านแม่ก็เลยถามไปว่าถ้าไม่อยากเรียนและอยากทำอะไรนางเอกก็เลยบอกว่านางนั้นอยากไปเห็นโลกภายนอกส่วนเรื่องการเรียนนางก็จะกลับมาเรียนทีหลังท่านแม่ก็เลยจัดการอบรมไปชุดใหญ่เพราะก่อนหน้านี้นางเอกก็คือคนที่รายงานแล้วก็เล่นงานท่านปู่ตงแต่นางเอกก็คิดว่าเรื่องนี้นางนั้นไม่ผิดแล้วก็คิดว่าตัวเองนั้นทำความดีความชอบให้กับตระกูลเฉิงแต่ท่านแม่ก็กลับบอกไปว่าที่นางผิดก็เป็นเพราะว่าไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็อาจจะทำให้ตัวเองและตระกูลเฉิงนั้นมีอันตรายได้หลังจากท่านแม่ได้ออกไปแล้วนางเอกได้ไปหาอาสะใภ้รองพร้อมทั้งให้คำแนะนำไปว่าถ้าอยากอยู่เรือนหลักต่อก็ให้อาสะใภ้รองอ้างเรื่องการมีลูกเพราะถ้ายกเรื่องนี้มาอ้างยังไงท่านย่าก็ต้องให้อาสะใภ้รองนั้นอยู่เรือนหลักต่อไปด้วยความสงสัยอาสะใภ้รองก็ได้ถามไปว่าเพราะอะไรนางเอกถึงได้ช่วยคิดแผนการให้นางเอกก็เลยบอกไปว่าถ้าท่านแม่สบายตัวนางเองก็จะลำบากแล้วเมื่อไหร่ที่ท่านแม่ลำบากตัวนางเองก็จะสบายหลังจากที่นางเอกได้ไปแล้วอาสะใภ้รองก็ได้หัวเราะชอบใจเพราะเข้าใจว่าตอนนี้นางเอกได้กลายเป็นเด็กไม่เอาไหนแล้ววันรุ่งขึ้นอาสะใภ้รองได้มาหาธัญญาพร้อมทั้งบอกไปว่าขออยู่เรือนหลักต่อเพราะอีกหน่อยจะได้มีลูกชายเหมือนกับท่านพ่อแล้วอาสะใภ้รองก็ยังอ้างอีกว่าเรื่องนี้ก็คือประสงค์ของเทวดาผู้เฒ่าธัญญาที่เป็นคนงมงายก็เลยอนุมัติให้อาสะใภ้รองกับครอบครัวนั้นอยู่ที่เรือนหลักต่อไปแล้วนั่นก็หมายความว่า ถ้าอาสะใภ้รองไม่มีลูกชายก็จะไม่ย้ายไปไหนทั้งนั้น เมื่อออกไปจากห้องแล้วอาสะใภ้รองก็กระหยิ่มยิ้มย่องด้วยความสะใจเพราะท่านบอกท่านแม่ไปว่าคนที่คิดแผนการนี้ก็คือนางเอก แล้วอาสะใภ้รองก็ยังแนะนำไปอีกว่าถ้ายังไงก็ควรจะปล่อยนางเอกนั้นเป็นอิสระมากกว่า ส่วนนางเอกในตอนนี้ก็กำลังมัดพู่กันให้ติดกัน เพราะพู่กันชุดนี้จะทำให้เขียนหนังสือได้ทีละ3ตัว แล้วในระหว่างนั้นเองท่านแม่ก็ได้เดินเข้ามาพร้อมทั้งบอกให้เหลียงฝางออกไปรอข้างนอก แล้วท่านแม่ก็ได้ถามเรื่องที่นางเอกได้แนะนำวิธีการให้กับอาสะใภ้รองเพื่อรักษาเรือนรักเอาไว้ นางเอกก็ยอมรับแล้วก็บอกไปว่าอีกหน่อยก็ย้ายบ้านใหม่แล้วถ้ายังไงก็ควรให้อาสะใภ้รองได้อยู่เรือนรักต่อไป ด้วยความสงสัยท่านแม่ก็เลยถามไปว่าเพราะอะไรถึงรู้ว่าอีกหน่อยต้องย้ายบ้านใหม่ นางเอกก็เลยบอกไปว่าเพราะว่าท่านแม่ไม่คัดค้านอาสะใภ้รอง และที่สำคัญท่านพ่อก็ออกรบมาหลายปี แล้วยังไงก็ต้องได้รับรางวัลตอบแทนอยู่แล้ว แล้วท่านแม่ก็ได้บอกไปว่าต่อไปนางเอกห้ามทำเรื่องแบบนี้อีก ส่วนเรื่องที่ผ่านมาก็ถือว่าให้แล้วกันไป พอพูดจบท่านแม่ก็ได้ยึดชุดพู่กันไปทันที แล้วจากนั้นขันทีเฉาก็ได้นำราชโองการและทรัพย์สมบัติมากมายมามอบให้กับท่านพ่อ และท่านพ่อก็ใจดีที่จะแบ่งทรัพย์สมบัติให้กับทุกคน แล้วตอนนี้ก็ยังมีบ้านหลังใหญ่ที่ได้เป็นรางวัลอีก อาสะใภ้รองที่รู้แบบนี้ก็ดีใจมากที่จะได้ย้ายบ้าน แต่ท่านพ่อก็กลับบอกว่าอาสะใภ้รองไม่ต้องไป เพราะถ้าอยู่เรือนหลักที่บ้านหลังเดิม อาสะใภ้รองก็จะได้มีลูกชายสมใจ จากนั้นท่านพ่อก็พาทุกคนไปเลือกดูสมบัติตามใจชอบ ส่วนอาสะใภ้รองก็รู้แล้วว่าเรื่องทั้งหมดนั่นคือแผนการของนางเอกที่ต้องการเอาคืน แล้วก็ให้อาสะใภ้รองต้องแห้งตายอยู่ที่บ้านหลังนี้